แต่งกิ่งชะอมอีกแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะ แป๊บหนึ่งใบออกมาเพียบเลย ยอดก็สิพอได้กินค่ะมีแต่ใบ เราต้องแต่งออกให้หมดแล้วก็จะ ออกยอดใหม่ๆให้เรา นะคะ เป็นนั่น เขาจะเป็นอย่างนี้ถ้าใบเยอะๆจะไม่มียอดให้กินเลย <laughs> ยายก็ต้องมานั่ง แต่งกิ่งเขาค่ะ ตัดเลยจ้ะเพื่อนๆ เพราะอันนี้เป็นชะอมหนามก็เลยต้องระมัดระวังจ้ะเพื่อนๆเวลาแต่ง ก็ค่อยสับ หนามเยอะ แต่ถ้าไร้หนามบอกเป็นอย่าง อันนี้เขาจะเป็น ถ้าใบเยอะเราก็จะไม่ได้กินยอดเลยจ้ะ จะมีแต่งามใบจ้ะเพื่อนๆ ชะอมก็จะเป็นอย่างนี้เราต้องนั่นอยู่ตลอดต้องแต่งเขาอยู่ตลอดค่ะ แปลกชะอมนี้ถ้าเกิดใบหนาๆงามๆนี่ไม่ได้กินยอดนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นอะไรอะ เฉพาะนั่นของเขา ต้นไม้ทุกอย่างค่ะต้องแต่งกิ่งค่ะ ค่ะเดี๋ยว ยอดเขาก็จะออกมาให้เราได้ กิน เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆทำไม่ยากหรอกจ้ะ ที่ว่าเราเลยวัง ระวังเอา นี่ก็เยอะ <laughs> นี่ก็เยอะนี่ค่ะนี่ก็หนาใช่ เพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ก็เหมือนกันยายก็ต้องเอาออกนะคะ นี่ ไม่มียอดเลยสังเกตไหมคะเพื่อน ต้องแต่งกลิ่นออกค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นตามธรรมชาติของเขา ใบหนาๆมีแต่ใบค่ะไม่มียอดนะคะเพื่อนๆค่ะ ชะอมนะคะชะอมมีหนามนะคะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ชมคลิปยาย วันนี้ยายมาแต่งกิ่ง ใบชะอมนะคะ ถ้ามีแต่ใบ เยอะๆเราก็จะไม่ได้กินยอด ยอดก็จะไม่ออก ขอบคุณค่ะ